มาเรามาด้วยกัน ร่วมสร้างสรรค์การเมือง ให้ความรุ่งเรืองต้องมาด้วยกัน อะไรที่มีที่ไม่เข้าใจ
แข่งอะไร แข่งบาสเหรอ
ก็แก้กันไปคนไทยช่วยกั
บาสกับบอล คนไหนร้องเพลง
น
ร้องเพลงอะไร เพลงจีนเหรอ
ความหวาด
ค่ะช่วงเนี้ยหมอกควันไฟป่ากำลังเยอะ
ครับ
แล้วก็มันก็จะมี ปัญหากับสุขภาพ น้องๆจะร่วมมือร่วมใจทำอะไรยังไงให้กับทางลุงป้อมได้บ้างคะ
เราจะช่วยกันไม่ให้มีการจุดไฟเผาป่าครับ
อ่าค่ะ แล้ว อยากให้ลุงป้อมมาแม่สลองไหมคะ
อยากครับ เรารักลุงป้อมครับ เรารักลุงป้อมครับ อยากให้ลุงป้อมมาไม่สลองครับ
อ่า
อยากให้ลุงป้อมเป็นนายกครับ อยู่กับพวกเรานานๆครับ
อยากให้ลุงป้อมสุขภาพแข็งแรงครับ
เพราะเราจะช่วยกันดูแลไม่ให้เกิดการเผาป่าเป็นกำลังใจให้ลุงป้อมแก้ปัญหาได้นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เราเคยมีผลงานผ่านให้เห็นกันมา พัฒนาดูแลบ้านเมือง และพร้อมอาสาดูแลต่อไป จะทุ่มสุดใจให้ไทยรุ่งเรือง หยุดความหวาดระแวง และมาปรองดองหัวใจ ต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้รักกัน พลังประชารัฐ จะก้าวข้ามความขัดแย้ง รวบรวมทุกแรง ไม่แบ่งความรักศรัทธา พลังประชารัฐ จะขอรวมใจประชา ให้ไปข้างหน้า วันแห่งความสดใส พลังประชารัฐ จะก้าวข้ามความขัดแย้ง รวบรวมทุกแรง ไม่แบ่งความรักศรัทธา พลังประชารัฐ จะขอรวมใจประชา ให้ไปข้างหน้า เพื่อวันแห่งความสดใส ด้วยพลังประชารัฐ